ถ้ากลิ่นแปลกๆอย่างที่เราเคยได้กลิ่นอย่าง Sauvignon Blanc อะไรเงี้ยถ้าหมูได้กลิ่นหมูจะได้กลิ่นหญ้าของนิวซีแลนด์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หมูรู้สึกว่า Sauvignon Blanc แล้วหมูนึกถึงกลิ่นหญ้าอีกอันนึงก็เป็นกลิ่นดินหมูจะรู้ได้ทันทีเลยว่ากลิ่นดินเนี้ยมันคือไวน์สไตล์บอร์โดของฝรั่งเศสหรือว่ามีอีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นกลิ่นน้ำมันเราจะรู้ได้ทันทีอันนี้คือ Riesling จากเยอรมันค่ะแล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้เป็นแบบแปลกๆหน่อยหมูได้กลิ่นเหมือนแบบน้องหมาน้องแมวไม่อาบน้ำ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไวน์จากประเทศจีน
ทำไมบอกว่าพอเป็นกลิ่นหมาจากประเทศจีนแล้วมันดูเหมือนมันใส่หมาเข้าไปจริงๆอะ
มันไม่ได้ใส่เขาไม่ได้ใส่มาแต่ว่ามันเป็นแบบว่าแต่เขาปลูกในพื้นที่ที่ดีแร่ธาตุในดินตรงนั้นหรือเปล่ามันเลยเหมือนแบบน้องๆไม่อาบน้ำอะไรเงี้ยรสชาติดีเลยค่ะมีความออกเปรี้ยวหน่อยมีแทนนินที่แบบกำลังดีเลยแต่ว่าพอเราดมกลิ่นเราได้กลิ่นนั้นเฉยๆค่ะ
เออ
แปลกสุดที่เคยเจอมากลิ่นอะไรอะคะ
น่าจะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นที่เป็นเหมือนหินเปียกอันเนี้ยเป็นกลิ่นสไตล์ไวน์ขาวนะคะเหมือนเราไปเจอก้อนหินตามทะเลแล้วมันเปียกๆอ่ะอ่ามันเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยค่ะ
อืม